สวัสดีตอนเย็นๆค่ะ ตอนนี้นิชาสตอรี่มานั่งอยู่ข้างบ้านนะคะ ไม่ใช่อะไรนะคะ ไม่มีคลิปลงค่ะ แล้วก็มานั่งสำรวจดูที่ว่ามีต้นไม้ต้นไหนที่ยังไม่ได้ลงคลิปไหมนะคะ เพื่อที่จะทำคอนเทนต์ในวันนี้นะคะ สายตาก็เหลือบไปเห็นกวักมรกตด่างเขากำลังแตกกิ่งออกมาใหม่สวยๆนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมดีกว่า เพื่อนๆกวักมรกตด่าง นิชาเคยทำคลิปกวักมรกตนะ แต่ว่าคลิปนั้นก็คือให้ดูระหว่างกวักด่าง กวักดำ แล้วก็กวักธรรมดานะคะ แต่วันนี้จะพามาชมกวักมรกตด่างนะคะ ก็เป็นไม้มงคลอีกต้นหนึ่งที่นิยมประดับไว้ในบ้านนะคะ เพื่อนๆดูความด่างสิคะนี่ดูสิ อันนี้ด่างเกือบทั้งใบนะคะ ใบนี้ที่นิชาจับอยู่เรียกว่าด่างฮาร์ฟนะคะ เพราะว่าด่างครึ่งนึงเขาเรียกว่าด่างฮาร์ฟนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ อันนี้สวยมากเลยค่ะ กิ่งนี้สวยมากเลยนะคะ เมื่อ2 ปีก่อนราคาของกวักมรกตด่างแรงมากๆเลยนะคะ ต้นหนึ่งราคาสิริเป็นหมื่นเลยนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆมาดูกิ่งที่เขาออกมาใหม่นี่สิคะเพื่อนๆนี่ โอ้โห ดูความด่างสิคะ เรียกได้ว่าด่างทั้งกิ่งเลยก็ว่าได้นะคะ ดูเป็นสีเหลืองมานะคะ แต่เดี๋ยวอาจจะมีการเปลี่ยนสีนะคะ เมื่อระยะเวลาผ่านไปอาจจะมีการเปลี่ยนสีเพื่อนๆดูความยาวนะคะ จากตรงนี้นี่มาตรงนี้ประมาณฟุตกว่าเลยนะคะนี่ อันนี้คือ2กิ่งที่ออกมาใหม่นะคะ อันนี้คือกิ่งเดิมนะคะ กิ่งเดิมนี่ วิธีเลี้ยงเราสามารถเลี้ยงแดดรำไรแบบนี้ได้นะคะ บางที่ก็อยู่กลางแดดได้นะคะ แล้วก็วิธีขยายพันธุ์นะคะ เราสามารถเอาใบเนี่ยค่ะ เด็ดออกไปนะคะ แล้วก็เอาไปปักชำไว้ในดินนะคะ ปักแบบว่าเรียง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 กันนะ เมื่อก่อนเขาขายใบหนึ่งนะคะ ใบหนึ่งแล้วที่มีรากงอกออกมาเนี่ยขายใบละ300เลยนะคะ เพื่อนๆเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเด็ดไปปักนะคะ แต่ว่าตอนนี้ราคาลงไปแล้วนะคะสำหรับกวักมรกตด่างนะคะ นี่ค่ะ ฟอร์มกอสวยๆเลยค่ะ เป็นอย่างไรสวยงามตามท้องเรื่องอีกแล้วจ้ะสำหรับกวักมรกตด่างไม้มงคลที่น่าสะสมอีกหนึ่งรายการนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ